สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยก็มาทำรีวิวเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นะคะเป็น จ๊อนะคะเป็นจ๊อเจเนาะตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ จ๊อเจเนาะพี่อ้อยจะไม่ได้ทำเป็นคลิปๆนะคะตัวนี้ก็เพราะว่าอาหาร3ชิ้นเนี้ยมาจากร้านเดียวกันนะคะคือที่ร้านเนี้ยเขาจะมีอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วนะคะแพ็ค แล้วก็แพ็คสุญญากาศเนาะแล้วก็สาย เวลาส่งเขาส่งทางรถเย็นนะคะ ส่งทางรถเย็นเนาะ ของเขาก็เลยแบบจะเก็บได้นานแล้วก็ไม่มีเสียนะคะคือเขาจะใส่เป็นรถเย็นส่งให้เรานะคะ ตัวนี้พี่อ้อยก็จะลงราคาไว้ใต้คลิปเหมือนกันเนาะตัวจ๊อเจนะคะแล้วอันเนี้ยเป็นไส้อั่วนะคะเป็นไส้อั่วนะคะเดี๋ยววันนี้พี่อ้อยนึ่งข้าวเหนียวแล้วเดี๋ยวจะลองทอด ขึ้นมาทานดูนะคะว่าอร่อยแค่ไหนเนาะถ้าอร่อยยังไงเดี๋ยวช่วงเทศกาลกินเจพี่อ้อยจะได้สั่งมาทานนะคะตัวนี้ก็จะเป็นน้ำพริกหนุ่มนะคะเป็นน้ำพริกหนุ่มก็เป็นของเจเหมือนกันนะคะเพราะว่าใกล้เทศกาลกินเจแล้วนะคะพี่อ้อยตอนนี้พี่อ้อยก็ต้อง สุ่มๆดูแล้วว่าตรงไหนมีร้านไหนที่อร่อยแล้วก็ ราคาไม่แพงมากนะคะตัวนี้นะคะถุงเนี้ย200 บาทนะคะก็คือมี5เส้นเนาะ มี5เส้น200 บาท เขาก็ไม่ได้ระบุว่าปริมาณเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเขาขายเป็นแพ็คเลยนะคะ ตัวนี้200นะคะพี่อ้อยก็สั่งน้องทางกลุ่มเหมือนกันนะคะทางกลุ่มเดียวกันนะคะคือน้องเขาก็ขายอยู่ในกลุ่มนั้นเหมือนกันนะคะ พอดีเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นเนาะก็เลย ติดต่อน้องไปนะที่จริงตัวนี้พี่อ้อยสั่งมา2แพ็คเนาะแล้วก็น้องเขาให้พนักงานแพ็คของนะคะแล้วเขาไม่ตรวจสอบให้พี่อ้อยเนาะเขาก็เลย พลาดไปก็คือขาดไป1แพ็คน้องเขาก็บอกว่าเมื่อเช้าโทรมาเนาะเมื่อวานโทรมาแล้วแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหนูส่งให้ใหม่พนักงาน เช็คของพลาดนะคะผิดพลาด ก็เลยบอกว่าแบบนี้มันไม่ดีเนาะเพราะว่าการที่ส่งของผิดหนึ่งคือลูกค้าเขาก็จะคิดตะขวงใจใช่ไหมคะสองคือทางร้านจะต้องเสียค่าส่งเพิ่มนะคะคือไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนาะเพราะว่าของพวกนี้ไม่ได้กำไรมากมายนะคะแต่ละอย่างไม่ได้ทำง่ายๆนะคะ ก็ เมื่อเช้าน้องโทรมาบอกว่าพี่ วันนี้หนูให้บริษัทขนส่งเข้ามารับของแล้ว ของน่าจะถึงอีก2วันอะไรประมาณนี้เนาะพี่ชิมหรือยังพี่ช่วยชิมให้หนูหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะพี่อ้อยก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้พี่จะลองชิมนะคะว่าอร่อยหรือเปล่าและยังไงเดี๋ยวพี่อ้อยทำคลิปบอกอีกทีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำคู่กับข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็ตัวน้ำพริกหนุ่มนี่ก็เหมือนกันนะคะเขาก็จะขายเป็นแพ็คนะคะเขาก็มีราคาระบุเลยถ้าสมมุติว่าพอเราทักแชทไปอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะน้องเขาก็จะส่ง รายการอาหารมาให้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะเขาก็จะบอกเลยว่าอันนี้ขายราคาเท่าไหร่นี่ขายราคาเท่าไหร่นะคะก็คือตอนนี้ พี่อ้อยก็ไม่ได้เช็คละเอียดเนาะก็เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะใส่เบอร์โทรเอาไว้ให้เหมือนเดิมนะคะก็ สั่งติดต่อทางเบอร์โทรเนาะอันนี้พี่อ้อยน่าจะคิดว่าน้องน่าจะไม่มีไลน์นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ ID ไลน์มาให้เนาะ หรือว่าใส่ QR code มาให้ อ๋อมี ID ไลน์ค่ะมี ID ไลน์เดี๋ยวพี่อ้อยจะถ่ายรูปใกล้ๆเนาะใกล้ๆแล้วก็จะได้เห็น ID ไลน์ของน้องนะคะแล้วก็เบอร์โทรเนาะก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะไม่ได้ทำคลิปยาวมากมายเนาะเพียงแต่แค่เอามาทำรีวิวให้น้องเขานะคะเพราะพี่อ้อยบอกน้องเขาว่าพี่จะทำรีวิวให้นะคะเพื่อ ช่วงนี้เนาะ ร้านเปิดไม่ได้ หลายๆที่นะคะก็ ต้องสั่งแบบนี้เนาะเอามาทานไว้ทานในบ้านเนาะอย่างที่บ้านพี่อ้อยเนี่ยทานประจำอยู่แล้วนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีติดครัวเอาไว้หรือว่าติดตู้เย็นเอาไว้ตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็น หลากหลายนะคะข้างในตู้เย็นพี่อ้อยนี่สารพัดนะคะที่เป็นอาหารเจเนาะแล้วพี่อ้อยก็จะเอามาปรุงเป็นมังมั่งเป็นเจบ้างแล้วแต่ละครั้งที่พี่อ้อยทำนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะถ่ายรูปใกล้ๆแล้วเอาไปขึ้นปกให้นะคะว่าจะได้เข้าไปทักแชทหรือว่าโทรหาน้องนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะฝากช่องหลานชายด้วยช่องไฮซีนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทอดไส้อั่วนะคะไส้อั่วเจเนาะ อันนี้ เขาจะมี2รสนะคะจะมีเผ็ดมากกับเผ็ดกลางนะคะแล้วก็เผ็ดน้อยเอ๊ะ <laughs> มี3รสเนาะไม่ใช่2รส เลยทอดของต้นนะคะ ขอโทษนะคะจะไม่หยุดนะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ พี่อ้อยเคยไปทานที่เชียงรายนะไส้อั่วเจนะคะแต่ เป็นของร้านคุณยุ้ยนะคะที่อยู่ที่เชียงรายนะอร่อยมากนะคะร้านนี้ แต่เราไม่ได้ไปนะอันนี้เป็นของร้าน ของเชียงใหม่นะคะอันนี้ เดี๋ยวพี่อ้อยทอดเสร็จแล้วไปจัดจานเนาะเพราะพี่อ้อยจะทำไปต่อกับคลิปนู้นนะคะก็เลยไม่ทำยาวเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยขอทอดก่อนนะคะ ต่อค่ะพี่อ้อย หั่นมาแล้วเนาะ ชิ้นเขาพอทอดแล้วก็จะหดหน่อยเนาะ แอบ <laughs> แพงอยู่นะคะ แต่รสชาติโอเคนะคะ น้ำพริกหนุ่มต้องเอาไปปรุงใหม่นะคะต้องเอาไปเติมซีอิ๊วเพิ่มนะคะถ้าไม่งั้น จืดนะคะรสชาติจะจืดแต่ว่าเผ็ดนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ ของพี่อ้อยทาน ข้าวเหนียวได้1 ทัพพีนะคะ ทานได้1 ทัพพีเพราะว่า เบาหวานเนาะคุณหมอไม่ให้ทานเยอะ ก็เหลือข้าวเหนียวแค่1 ทัพพีแล้วก็ พวกข้าวพวกอะไรนี้พี่อ้อยเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ จานนี้ก็ จะอร่อยไปนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะพี่อ้อยก็มาทอด ไส้อั่ว ให้ดูนะคะว่าทอดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ไส้อั่ว2 เส้นเนาะ พอทอดแล้วตัวไส้อั่วเนี่ย เขาจะแตกเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่แป้งนะคะ รสชาติถ้าคนที่ไม่ชอบเค็ม ก็ถือว่าอร่อยนะคะ แต่อ่อนใบมะกรูดไปนิดนึงนะคะต้องเพิ่มใบมะกรูดอีกนิดนึงนะถึงจะอร่อยกว่านี้เนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะจานนี้เนาะ ไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มนะคะข้าวเหนียวนะคะแล้วก็มีผักสดผัก แครอทต้มนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้ค่ะขอบคุณค่ะ